สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มกล้อง IP Camera ของ Starwell กันนะครับผม ขั้นตอนแรกก็ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ Hopeway มานะครับผม นี่ครับผมแอปตัวนี้ ดาวน์โหลดแอป Hopeway มานะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดหน้าสมัคร ว่าเราจะล็อกอินแบบไหนครับผม ข้างล่างมันจะมีให้เลือก Facebook Twitter WeChat แล้วก็ Line ครับผม อันนี้เราเลือกสมัคร Account ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับผม พอสมัครเสร็จแล้วมันจะมาหน้านี้ครับผม หน้านี้ก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือการรีเซ็ตค่าโรงงานนะครับผม ตัวกล้องจะมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับผม จะมีเส้นจ่ายไฟเลี้ยง แล้วก็เสียบสายแลนเพื่อให้กล้องออนไลน์ แล้วก็ตัวรีเซ็ตกดค้างไว้ ถ้าไม่ใช้แล้วก็หมุนเพื่อปิดกันน้ำเข้าครับผม แล้วเราก็ทำการรีเซ็ตกล้องโดยการกดปุ่มครับผม ค้างไว้
Restore factory settings. Please configure Wi-Fi.
โอเคครับผม ตอนนี้กล้องก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกล้องผ่าน Wi-Fi กันนะครับผม กดเพิ่มกล้องครับผม แล้วเข้าไปตรงนี้ครับผม
Please configure Wi-Fi.
แล้วก็ AP config ครับผม เรากดถัดไป อันนี้ก็คือ เราก็เลือก Wi-Fi ที่เป็น 2.4G นะครับผม แล้วกดถัดไปใส่รหัสผ่านเข้าไปกดถัดไปครับผม
Please configure Wi-Fi.
กล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมาให้เราเลือกนะครับผม แล้วเราก็เลือกตัวกล้องของตัวนี้ครับผม
Please configure Wi-Fi.
โอเค
Switching network.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi เสร็จแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็คือ เราก็เลือกว่าเราจะตั้งชื่ออะไร อันนี้ก็คือเป็นโรงรถกำหนด แล้วก็กำหนดตรงนี้ครับผม ก็คือมันจะให้ทดสอบสัญญาณ Wi-Fi ครับผม กดขั้นตอนถัดไป นี่ครับผม พอขึ้นสัญญาณแรงใช่ไหมครับผม กดเสร็จสมบูรณ์เลยครับผม ถ้าสัญญาณยังไม่แรงก็กดถัดไปถัดไปครับผม อันนี้ก็คือออนไลน์แล้วนะครับผม ออนไลน์แล้ว นี่ ใส่ไปใส่มาได้แล้ว พอเข้ามาที่กล้องได้แล้ว เราก็ไปที่ตั้งค่าผม เพื่อให้เวลาของกล้อง แล้วก็เวลาของตัวเครื่องเวลาย้อนดูย้อนหลังครับผม มันจะเป็นเวลาเดียวกัน เพราะว่าตอนค่าโรงงานที่มาก็คือบวก 8 แต่ประเทศไทยบวก 7 นะครับผม กดซิงค์เวลากับโทรศัพท์ได้เลยครับผม กดตรงนี้ ก็จะขึ้นมาเรียบร้อย เรียบร้อยก็เข้าไปเช็คอีกทีหนึ่ง ตั้งเวลาครับผม ตอนนี้เป็นบวก 7 นะครับผม บวก 7 แล้ว แล้วพอตั้งเวลาเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่าว่าเราจะบันทึกที่ความคมชัดความละเอียดเท่าไหร่ครับผม อันนี้คมชัดก็คือ เป็นการบันทึกแบบปกติครับผม แล้วก็จะมี Full HD ตรงนี้ครับผม Full HD แล้วแต่ความจุของเรานะครับผม ถ้าท่านไหนที่เข้ามาแล้ว แล้วเสียบการ์ดเข้าไปแล้วยังไม่ได้ format ก็กดตรงนี้ครับผม format card นี่ ตรงนี้จะเป็นการบันทึกว่าเราจะบันทึกแบบไหน มีบันทึกเตือนภัยหรือบันทึกทั้งวัน บันทึกเป็นช่วงเวลาที่เรากำหนดเองว่าจะบันทึกช่วงไหน อันนี้ก็คือเมมน้อย ใช้แค่บันทึกเฉพาะมีสิ่งเคลื่อนไหวก็พอครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะบันทึกยังไงเวลามีอะไรเคลื่อนไหวมา นี่ครับผม มันจะมีการบันทึกนี่ครับผม ตรงนี้ พอไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวไปสักพักหนึ่งมันก็จะตัดออก ตรงนี้การบันทึก โอเค เวลาจะดูย้อนหลังก็ดูได้จากตรงนี้ครับผม บันทึก TF นี่มันจะมีช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 59ครับผม แล้วก็เมื่อกี้นี่ มันจะชื่อไฟล์มันก็คือ 2 ทุ่ม 51 ก็คือเมื่อกี้นี้ เพราะว่าตอนนี้ 52
เราไปดูกันว่ามันจะบันทึกยังไงเวลา
โอเค อันนี้กล้องนี้จะบันทึกทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ
อะไรเคลื่อนไหว
อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลงเครื่องได้ครับ อยู่มุมนี้ มุมนี้ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อกล้องสำหรับบ้านใครที่ไม่มีตัวอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi บ้านนะครับผม ก็เข้าไปตรงเพิ่มกล้อง แล้วก็ไปตรงนี้ข้างล่างครับผม แล้วก็ AP การเชื่อมต่อโดยตรงครับผม
Please turn on the power switch of the device.
กดถัดไปถัดไปครับผม
Please click
แล้ว
Next to connect the device hotspots.
ตรงนี้จะเป็นการให้เรา
Select the device.
ไปเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์นะผมก็คือตัว IPC ตัวนี้ โอเค พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็กดกลับมา นี่ครับผม มันจะถามว่าจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราเตอร์หรือไม่ ไม่ครับผม ตอนนี้ก็ออนไลน์แล้วครับ ครั้งแรกที่เราจะดูกล้อง เราต้องไปตั้ง password นะครับผม เดี๋ยวเราไปตั้ง password ก่อน ก็ตั้ง password ไปเลย
Please configure Wi-Fi.
ตั้ง password เสร็จแล้วก็กำหนดครับผม พอกำหนดเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าดูกล้องได้เลยครับผม นี่ตอนนี้กล้องแล้ว เหมือนกันครับผม พอเราเชื่อมต่อกล้องเสร็จแล้วก็มาตั้งค่าเวลาแล้วก็ตั้งค่าว่าต้องการให้บันทึกแบบไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปทั้ง ไอโฟน แล้วก็ Android ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ